กินอะไรสัตว์
อันนี้ไป เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเปลี่ยนท่าครับ เปลี่ยนมุม เต็มไปด้วยผู้คนและรถครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของปีนี้ครับ
เอาถ่ายหน้ากูเข้ากล้องเลยนี่ความร้อนแหละ
ผู้คนก็จะมาหลั่งไหลกันมาเข้าดาวแล้วสาวๆสวยๆก็มากับหนุ่มครับ คนโสดไม่ค่อยจะมีครับวันนี้
ขอสัมภาษณ์ครับขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์
ก็ต้องขอสัมภาษณ์คนนี้คนแรกครับ
ถ่าย
ถ่าย
ถ่ายกางเกง
ไม่สัตว์
ตอนนี้เขาไม่ถ่ายครับเขาคลิปครับ
กูหน่อยดิถ่าย
เราจะลง YouTube แพร่กระจาย
ไม่ไม่ไม่มันบอกว่าถ่ายกางเกงหน่อยเนี่ยสไตล์เกาหลี
เอา
เอา
นะครับ
สไตล์ครับสไตล์เกาหลีครับ
เขามาจากเกาหลีครับ กรุงโซลครับแดนกิมจิ คนนี้มาไกลครับ มาเขาดาวตรงนี้ครับ วันนี้ขอหันหน้าทางนี้ครับวันนี้ไม่มีแสงครับตรงนี้ไม่มีแสงเราหันหน้ามาทางนี้ครับจะเห็นหน้าหน่อยครับนิด
เอาเอาทางไหนครับ ทางไหนครับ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 
เออรู้รู้สึก
นึง
อยาก
ยังไงบ้างครับ
อยากรู้จักกับแฟนผมไหมครับคนนี้ครับ
อันยองอันยอง
กล้องครับคนนี้ครับแฟนผม
อย่าเพิ่งครับ
เขาบอกว่าสามคนนี้คือแฟนเขาครับ
อย่าเพิ่งครับ ขอสัมภาษณ์นะครับ
สัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์ว่ารู้สึกยังไงครับ
ครับ
เป็นยังไง
ยังไงดีล่ะครับผมตื่นเต้นมากนะครับตอนนี้มาถึงโตเกียวโตเกียวทาวเวอร์
จุกเลยครับ อ๋
ผมไม่มีอะไรจะพูดครับคือผม
อ คือทำไมครับปวดขี้
คือผม
ขอภาษาเกาหลีไม่ได้เหรอภาษาเกาหลีอ่ะภาษาเกาหลีอ่ะ
บักควาย
ขอสัมภาษณ์ด้วยครับ
อ่าต่อไปโกครับโกครับ
ก็ดีใจนะครับเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับอะไร
มาจากไหนครับ ครับ เอา มันจะเด็กเกินไปไหม
เอาเอาเอาเด็กแนวครับเด็กแนวนี่ครับ
เด็กแนวครับคนนี้ครับหนุ่มใหญ่ครับ
เด็กกรุงเทพเด็กแนว
คงไม่แนวเท่าไหร่ครับกล้องกล้องเสียช่วงนี้
หน้าตาดี
มีปัญหาอยู่นิดนึงครับผม
<laughs>
อ๋อสาวสาวญี่ปุ่นเข้ากล้องเลยนะเพื่อน
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
โอ้โห
เขาบอกสองคนนี้น่ารักครับ
ทำอะไรเนี่ย
อีกคนหนึ่งก็น่ารัก
ไม่สัตว์ อันนี้ไม่
สองคนไหนครับพี่สองคนนี้แฟนเป้งครับ
ถ่ายนักข่าวดิ
สองคนนี้นะครับ
ถ่ายนักข่าวเอา
เออ
อ่าต่อไป
ขอภาษาเกาหลี
วันนี้ครับ
สัมภาษณ์นักข่าวครับ
ภาษาเกาหลี
อ่าส่ง我送我送我去我啊我我想要ฮาจิเมเตะ
ไทไทโกะไทโกะโอเนไก
เอาเอาไทโกะครับ
เอ่อคือแบบวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับ
ลาวโกเฮ้อ
ผมก็ ก็จะเดินทางเดินเดิน
อะไรครับ แป๊กแป๊กแป๊ก
เพื่อนผมตื่นเต้นครับตอนนี้ทำยังไงดีครับโอ้ยตื่นเต้นมากเลยครับ
ตื่นเต้นมากเลยครับนานๆทีได้มาเจออย่างนี้นะครับ
เจ้าอยู่ใส่
เนี่ยสีแดงกูอยู่ใส่วะเนี่ยเนี่ยอยากรู้ไหมว่ากูอยู่ใส่วะดูเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ก็อยู่เนี่ยนะครับ
เห็นไหมครับ เขาบอกว่าอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้คือโตเกียวทาวเวอร์ครับ ที่มีชื่อเสียงครับของญี่ปุ่น
เนี่ยอาโตประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีครับเราจะนับถอยหลังครับก็ รู้สึกยินดีนะครับ
สัมภาษณ์คนต่อไปครับหนุ่มหล่อย่างย่องครับ
สำนักคนต่อไป
โอ้ยรอมานานแล้ว
มาจาก
หันหันมาทางนี้หน่อยครับคือทางนี้ไม่มี
สำหรับวันนี้
ฮันยอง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 
แสงครับ
สำหรับวันนี้เพื่อนๆทุกคนที่มากับผมนะวันนี้ต้องเกิดนะครับถ้าไม่เกิดนี่ไม่ต้องกลับ
ไอ้เนี่ย
จริงนะ
<laughs>
ถ้ามากับผมไม่ต้องเกิดแล้วที่ข้างๆนี่ผมก็มากับแฟนของผม
เออ
คนไหนครับ คนไหนแฟนครับ
สองคนสองคนนี้
อย่ามั่วครับอย่ามั่วครับอย่ามั่วครับอย่าไปชี้เขามั่วครับ
อย่าไปชี้อย่างนั้นครับอย่าชี้หน้าเขาครับ
อย่าครับอย่าครับอย่าชี้ครับ
อีกหน่อยเดี๋ยวก็เกิดอีกหน่อยก็เกิดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมขอถ่ายคู่กับโตเกียวทาวเวอร์หน่อย
ครับครับครับ เขาก็มาถึงตรงนี้แล้วครับ มาเป็นกลุ่มครับวันนี้มากันเจ็ดคน
ไม่คลิปนี้ไม่ได้หลอกครับมาจริงๆครับมาจริง
มาจริงๆครับไม่มีการตัดต่อครับ มาจริงๆ
ตบตบแล้วมาจริงๆนะยังไม่ฝันด้วยไม่ได้ฝัน
เอาเอาวันวันนี้กูจะถ่ายให้เอา
เอาเอา
ให้พันนะ
เป็นเป็นไงบ้างครับ
เอา
เห็นหน้า
เอาทางนี้ทางนี้
อ่
ไม่เห็น
นั่น
ดาวแล้วเที่ยงคืนแล้ว
ก็ใกล้ตอนนี้ทางด้านโตเกียวทาวเวอร์ครับไฟมืดครับหันไปหน่อยครับไฟมืดแล้วครับตอนนี้หันไปดูหน่อย
อานอนั้นนะเคครับตอนนี้นะครับคือไฟเขาจะมืดนะครับโตเกียวทาวเวอร์เขาจะมืดเขาจะนับเขาดาวถอยหลังใช่ไหม
เขาจะนับถอยหลังแล้วครับ เขาจะนับถอยหลังกันแล้วครับเมื่อตอนนี้ไม่มีไฟแล้วโตเกียวทาวเวอร์มองไม่เห็นครับหันหันมาทางนี้หน่อยหันหันมาทางนี้หน่อยคือตอนนี้ ผมก็ได้มาตอนนี้ตื่นเต้นมากครับโอ้โหคนเยอะแน่น
เออ โอเคโอเคผมถ่ายตลอดแล้วครับช่วงทุก
ครับ
แต่เราไม่รู้ว่าเขาปิดไฟทำไมทำไมต้อง
คนแต่ง